เอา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 ได้ไงวะเนี่ย
ก็ผมเล่นเก่งอ่ะรอบเนี้ย
ไอ้
นี่ไงจังหวะนี้ไงไม่ได้ก็ไปกันละพี่ตู้หูมเอาไปสอง ไหนไหนไหนใครที่อาจจะมาชุบเพื่อนนะฮะ จะชุบหลอมึงอะฮะอิสระชั่วมานี่เรียบร้อยไม่ต้องชุบนอน
พี่ พรุ่งนี้พี่ต้องตื่นตอนเช้าให้ได้
เราเพิ่งมาอีกนะ
อ๋อ
อยู่กับหมอกับ สักหน่อยนึงไม่ได้หรอ
พรุ่ง
นี่อะไรพรุ่งนี้วันพฤหัสใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อเออพี่ยังอยู่ได้พี่ยังอยู่ได้
ถ้าพี่แจ็คไปผมก็ไปแล้วเพราะว่าผมก็ เมื่อคืนนอนตี 1กว่าพี่ วันนี้นอนเช้าบ้าง
เอ้ยคลิปที่พี่ส่งไปเป็นไงบ้าง
ดีเลยครับผมตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว้าว รอดูอยู่
คลิปนั้นลงผมเช็คตารางแป๊บนึงนะตั้งมาหมดแล้วล่ะตอนนี้คลิปผมลงถึงสิ้นเดือนเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลงเป็นวันเว้นวันนะแล้วก็เอาคลิปใหม่ๆมาแทรกเอา
อืม พี่นี่ดอง ไม่ตัด
เพราะผมจะสอบยังไงผมเลยเคลียร์คลิปดอง
ดอง
ตอนนี้หมดค้างเรียบร้อยแล้วเหลือแค่จากหลังนี้แบบอาจจะมีเพิ่ม
네가 죽으면 그 활 내가 가져가도 될까?
น้ องเห็นในไอจีพี่ปะที่ว่าแบบดิดแดงอะนั่นแหละคลิปดอง
12ครับพี่ลงวันที่12ฮะ
อืม
พี่จะไปลงวันที่12ตั้งไว้หมดแล้ว
อืม ในไอจีอะที่ว่าดิดแดงอะนั่นแหละดิดดองคลิปดองทั้งนั้นอะ
ซาเลียปัดโล
ไปเลย
ซาเลียปัดโล
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
เฮ้ยยิ้วหน่อยยิ้วหน่อยยิ้วหน่อย
โอ้ ยฮิวอยู่ฮิวอยู่
ยืนซ้อนลายกัน
ฮิวไม่ทัน
ฮิวไปไหนวะ
ยืนซ้อนลายกันยิวไม่ได้
ทำไมตายวะ
ยืนซ้อนลายกันยิวไม่ได้
อ๋อ
ไปยืนซ้อนกันสองสามคนน่ะ
เอาแอนนาฮิวเหรอไม่เห็นไม่ได้สังเกต อย่าผมมันตัวแทงผมต้องดีข้างหน้าจุดแล้วไม่ใช่เหรอเพื่อนไปยืนฟังผม
ใช่เพื่อนใช่เพื่อนไปยืนซ้อนกันเยอะ
เฮ้ยผมจะตายแล้วขอบคุณนะครับ
อยู่
ปล่อยผมตายก็ได้แล้วจีว่าผมเป็นแค่ร่างเด็กเอง ร่างเด็กเหือหมอยยังไม่ร่างเต็มเลย มันเปิดโล่อยู่อย่าไปยิงนะ โล่หมดแล้วใช่ไหมกูรู้กูรับวิเป็นในบัตรเจอกูหน่อย พอไหม
อ่ะ พร้อมฮิวพร้อมฮิวพร้อมฮิว
เข้ามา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 
ฮิวแล้วฮิวแล้วฮิวแล้ว
ไม่อยากยิงมันอย่างนี้ไปเลยไปเลยไปมาก่อน
วิ่
มึงไม่เปิดโล่ใหม่เหรอนี่ไงไม่เปิดโล่ใหม่เหรอ
โอ้
ฮิวด่วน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 
เอาไปเลย
ฮิวตาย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 หนึ่งตัวฮิวตายหนึ่งตัว
มึงทำอะไรคิริโกะทำอะไรกูไล่สุดนะกูไล่สุดนะ ฉันเห็นคนจะตายแถวนี้ฉันเห็นคนจะตายแถวนี้ <laughs> ฉันเห็นคนจะตายแถวนี้อะนะคนที่ชื่อว่าเกนจิอะนะ
เอ๊ะ
แตก
มาจาก
ยิงโดนยิงตันลิฟ
อ๋อเฮ้ย
<laughs> โดนยิงตันลิฟเลือดมันก็เหลือแค่นั้น ต่อยอีกทีต่อย
เหมือนจะเปลี่ยนฟาเรียออกนะถ้าผมดูไม่ผิดอ่ะ เนิร์ฟดิส
โอ้ เฮ้ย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 ใจเย็น
แทบูม
โดนไหมเนี่ย โดนเหรอ
ตัวหนึ่งอะได้หมอยได้หมอยไป เกตจี้กูเห็นนะเว้ย เอาแค่นี้หิวตีนหนาปัดหิวตีนหนาเกตจี้หิวตีหิวตีนหนา คิริโกะมันหิวไม่ทันนะบอกไว้ก่อนคิริโกะมันหิวไม่ทันนะ
น้องน้องน้องใจน้องใจ อ้า
คิริโกะมันหิวไม่ทันนะเตือนแล้วนะ
หลับเรียบร้อย <laughs> หลับ
คิริโกะมันหิวไม่ทันนะเพื่อนบอกไว้ก่อน คิริโกะหมอยหิวชานะ ถ้าจะยืนดีๆนะ รีบเปิดทำไมเนี่ยอันตีน่ะ
เออ
บอกแล้วว่าคิริโกะมันฮิวไม่ทันนะมันฮิวช้านะ แต่คิริโกะก็ยืนไม่ได้นะคิริโกะก็ยืนไม่ได้นะ
เออเขาก็เปิดเหมือนเราอะ
ยืนยากนะไอ้ฮิวผมไปไหนอะ ไอ้ฮิว
น้อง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 
เฮ้ย เองโดนกำแพงเองเดินลายซ้ายเมื่อกี้
ฮิวไปไหนวะไอเราก็เล่นเพลินเลย
เองเดินลายซ้าย
ฮิวเราไปไหน
เองเดินลายซ้ายแล้วมันโดนกำแพงโดนกำแพง
ก็งงเอ้ยเราก็เล่นเราก็เล่นเพลินไปเถอะเอ๊ะทำไมเราเลือดมันลดลงเรื่อยๆวะทำไมเลือดไม่ได้ขึ้นเลยวะ
เอาไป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 
ไปเลย
ฮิวฮิวตามไม่ถึงฮิวตามไม่
พอมาผมจะเข้านะผมจะเข้านะ ไป
เข้าเลยเข้าเลย
ไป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 ฮิวพร้อมแล้ว
คิริโกะจ่ายคิวเหรอจ่ายคิวเหรอมึงจ่ายคิวเหรอ
ได้
มึงอีกตัวหนึ่งเกนจิไปไหน
ไหนวะ
สวัสดีจ้า เอ้ย
อ้าว
ขึ้นมันไม่ทัน
โอ้ย เพื่อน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 
มันจะตายแล้ว
ไปไป
damage ผมเยอะสุดแล้วตอนนี้ไม่เยอะไม่สุดดีกว่า
แย่ โดนอะไรวะน่ะ ปลาอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรวะเนี่ย ฮิวอ่ะโอเคมีอยู่นะ
เป๋คิวอยู่
ฮิวกำลังไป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  ฮิวมาแล้ว
ไลฮาร์ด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 
โอ้ยเหี้ย
ติดอะไรวะเนี่ย เวละ
คิดว่าเป็นเกนจิแล้วจะรอดกูได้จริงเหรอวะ
โดนเลยฮะดักเลย ได้
เฮ้ยน้อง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  อย่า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 
ตายแล้ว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 
หลุม <laughs> ได้
ชิบหายแล้วหมายดูด เอ้ยมาจากไหนหนุ่มมาจากไหนหนุ่มช่วยหน่อยช่วยหน่อยหมายนี่หมายนี่
มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยไปไหนแล้วอยู่นู่นเอามาเอามาเอามาดิ
<laughs>
นายไม่สามารถหนีฟรีๆได้หรอกไว้นอกจากเจ้าจะ
You can run, you can escape, but you can run however. <laughs> ผมไม่รู้บางคนชอบบอกว่าผมสะบัดเมาส์ไม่รู้ไปผมว่าผมไม่ได้เร็วนะเอ้ย
เฮ้ย
ผมว่าผมสะบัดเมาส์ปกตินะแต่บางคนชอบบอกผมสะบัดเมาส์เร็วเฉยเลยผมก็งง
หลับ
เคโลอะไรฮะเคโลอะไรฮะเราแตกเราแตกเราแตก หมอยเหรอฮะหมอยเหรอฮะ นี่ไงมึง
หลังหลังหลัง
ไหนใครอยู่หลัง ผู้ใด
เมื่อกี้เห็นคนอยู่หลังเมื่อกี้เห็นคนอยู่หลังไปไหนละ
ช่างมันเถอะ
ยิง
ตายแล้วเหรอ
สามตีแล้วเนี่ย
ช่างมันเถอะถ้ามันไม่ได้มาเราก็ปล่อยมันเถอะ
อติสามรอบ
เฮ้ยนี่เสียงใกล้ๆด้านบน
มาเดินมาแล้วพี่ ข้างบนเหรอ นี่ไงนี่ไงอยู่บนอยู่บนอยู่บนผมแค่ดันให้ไม่ได้ดันมา
อ๋อ อ่ะ อุ้ย อู้ ดีไม่ทันเกิน มันเล็งน้องอยู่จากนั้นมาเล็งพี่เยี่ยม อะไรวะเนี่ย จบไปแล้ว
เอาอะไรหายไปไหนนุ่มไปไหนนุ่มไปไหนนุ่ม
ส่งฮิวไปแล้ว
โอ้ยโดนเจนจีพุ่งใส่เจน
น้องชาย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 ใจเย็นใจเย็น น้องชาย
ไม่เย็นแล้วพี่เลือดมันร้อน
ใจเย็นน้องชายหิวไม่ทัน
เลือดมันร้อนอย่าหาผมพี่
ใจเย็น โอ้ไม่นะอู้มันเล็งพี่มันเล็งพี่มันเล็งพี่
มาเลยยิงมัน
เอาน้องชายหวัดดีฉันอยู่ด้านหลังอะ
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องยิว
โอ๊ยทำไมทุบหัวกูอีกแล้ว
เอ้า เวละกู
เฮ้ยหมอยแม่งอันตีอ่ะหมอยแม่งอันตีอ่ะ
เอาน้องน้องหิวอยู่หิวอยู่หิวอยู่ หิวอยู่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 
ไม่เป็นไรมันหมดแล้ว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 ผมดันให้ผมดันให้
แจ็คว่าไอ้ท่านกดก็พยายามที่ขวารัวๆนะมันจะ
เปิดเลยละกันมาจะเข้าก็เข้ามาหนุ่ม
ได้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 
หลับไป
เอ้า ด้านบนด้านบน
อะไรแหละฮาร์ดอะไรแหละฮาร์ดอะไรแหละฮาร์ดอะไรฮาร์ด หลุดดอนี่ต้องหลุดดอนี่ต้องหลุดดอนี่ต้องหลุดดอ
โอ้โห เฮ้ยมันไปเปล่า
คิวหน่อยพี่
โอ้ตาย
ตายสองตายสองซับตายสองซับเกิดหนึ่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 ง
เอา
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยส่งฮิวไปแล้ว
โหแล้ว
ผมชี้ก่อนผมชี้ก่อนผมชี้ก่อนชี้ก่อนฉีดได้ฉีดได้ฉีดได้พอดีฉีดได้พอดี
น้องชายอยู่ไหนเนี่ย
ขอบคุณครับ
เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเยอะๆเลยอ่ะเนี่ย
เนี่ย กูเห็นแล้วนะกูเห็นนะ อะไรไอ้นี่อะไรกัน
อุ้ย เอาไป
เคลียร์เมอร์ฟี่แล้วเคลียร์เมอร์ฟี่แล้วมันไม่มีฮิวมันไม่มีฮิวเดี๋ยวหมอยตัวเดียวมันตีใส่กูอีกแล้วเหรอ
เออ เอ้ยชิบหายแล้วมันเล็งพี่มันเล็งพี่อ่ะ
ผมช่วยไม่ทันขอโทษ
ไม่เป็นไร พี่จะเกิด
โอ้โหมึงก็ทุบแรงจังนะไอ้เฮียนี่ไลฮาร์ด ทุบโคตรแรงเลย
เข้าหัวตาย
ไลฮาร์ดทุบแรงมากอะผมยืนไม่ได้เลยอะ หมอยฮิวไลฮาร์ดอยู่นะ
ไม่มีใครดัน payload หรอ
เจจีเข้าหัว
งั้นพี่ดันเองแล้วกัน
พี่ก็ดันไปสิพี่ก็ดันไปสิ เมอร์ซี่อยู่นี่เมอร์ซี่อยู่นี่เมอร์ซี่ไม่หาไลฮาร์ดเมอร์ซี่อยู่ไลฮาร์ด
เราดัน payload
ดันเลยดันเลยดันเลยผมโดนละผมโดนละไลฮาร์ไอ้ไลฮาร์ดพุ่งมาแล้วนะไลฮาร์ดพุ่งมาแล้วนะพี่ติดข้างหลัง
โอ้ อุ้ย
เอ้าลูจินโนเคลคุเละ
โอ้ย
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูใดๆคือไม่ใช่กูอย่ามายุ่งกับกู
อ๋อนี่ไป
นี่รีบเปิดตีไปนะผมว่าเปิดทีไฟคุ้มกว่านะ
โอ้
มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาอยู่นี่มาออกแล้วมาออกแล้ว แล้วฮะมาแล้วมา
ไหน อุ้ย
จะเล่นกูจริงๆเหรอฮะ ผมเล่นตีแล้วนะ
เอออุ้ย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 
ไม่ใช่บ่อยจะตายเลย
ใครอะยิงไม่ถึงใครอะ
ตายไปด้วยกันนี่แหละ <laughs> ไม่ต้องชุบด้วยเมอร์ซี่ไม่ให้มึงชุบหรอกอย่าลิอาจจะชุบเพื่อนมึงหายไปซะไอ้ควายโง่ฝาละชั่ว เจอกู
ขอบคุณครับ
อ้าวไอ้ที่นี่ตัวหลุดเหรอเกนจิตัวหลุดเหรอฮะ หลุดไปไหนแล้วไอ้หนูนี่อยู่นี่อยู่นี่
จะตายละ
ไปไหนแล้ว เอาไป มานี่
ปัดทิวปัดทิวทิ้งไว้เลยพี่ปัดทิวให้ผมทิ้งไว้เลยเมอร์ซี่ตาย
โอ้อุ้ยอ้าวส่งอยู่ทันไม่เป็นไร ดัดไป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 
ตบ
let's go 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 let's go
ตบ ตบ ตบได้ผมเคลียร์นะประดาษเรื่องนึง
go let's go อีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิด
มิกินมามิกินมา
เอาส่งฮิวไปแล้วส่งฮิวไปแล้วเอาไปเลย โอ้ยละ
โอ้ยโดน
โอ้ตาย
ริปเปอร์เหรอ
โอ้โห 1-1ว่ะ
ก็ริปเปอร์มาเหรอออเดเซอร์
เออชิด
ได้ไหมไอ้นี่นะ
เดเซอร์ตีใส่
โอ้ย overtime over
เออเออ
อ่า
เราหมดเวลาแล้ว
เออ แต่
โอ้ผมเล่นอย่างดีมากอะเสียดายจังเลย
วิจิตมาพอดี
เหนื่อย
วิจิตมาพอดี
เอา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 ได้ไงวะเนี่ย
ก็ผมเล่นเก่งอะรอบเนี้ย
ไอ
นี่ไงจังหวะนี้ไงไม่ได้ก็ไปกันละพี่ตู้หูมเอาไปสอง
โอ้
ไหนไหนไหนใครที่อยากจะมาชุบเพื่อนนะฮะ จะชุบหลอมึงอะฮะอิสระชั่วมาที่เรียบร้อยไม่ต้องชุบนอนไปเลยมึงอะนอนซะหลับฝันดี
พี่
good night baby
ฝันดีฝันดีทุกคนฝันดีฝันดี
จะชุบเพื่อนเหรอ